สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้ขอเว้นกัมพูชานิดนึงนะครับมาเกาะติดพรรคการเมืองที่เขาบอกว่าเขาจะสูญพันธุ์เอ๊ะจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเติบโตขึ้นเขาจะกวาด250ที่นั่งได้หรือเปล่าวันนี้คุยกับอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณนุแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ อาจารย์เราคุยเรื่องคุณอุ๊งอิ๊งที่เขาเรื่องเกี่ยวกับการยกเครื่องพรรคเพื่อไทยอันที่หนึ่งถามก่อน เขาจะได้250ที่นั่งตามที่เขาเคลมหรือเปล่าฮะคุณสุริยะบอก
มันขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งใครเป็นหัวหน้าพรรคมีการปรับเปลี่ยนพรรคยังไงมีการยกเครื่องยังไงคือต้องยอมรับนะว่าแบรนด์เพื่อไทยเนี่ยมันยังขายได้คนไปคิดว่าครั้งหน้าเนี่ยศึกครั้งหน้าเนี่ย เพื่อไทยจะซื้อภูมิใจไทยไม่ได้เนี่ยผมว่าโดยแบรนด์โดยตัวพรรคเองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเหนือกว่าแต่เพียงแต่ว่าจะปรับคนในพรรคสสที่ลงหัวหน้าพรรคไปในทิศทางไหนเรามองย้อนกลับในอดีตดิการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยเพื่อไทยมีตั้ง10 ล้านเสียงนะ ขณะที่ภูมิใจไทยเนี่ย
ปฏิริษี 3คน
1 ล้านเสียง บริษัท3คนเพราะฉะนั้นคุณคิดที่10 ล้านกับ1 ล้านมันจะเทียบกันได้ไหมและโดยทางการเมืองเนี่ยคำว่า loyalty ความซื่อสัตย์ต่อพรรคเนี่ย ผมว่าเขามีกันนะ ถึงอุ้งอิงจะเป็นยังไงทักษิณจะติดคุกโน่นนี้นั่นแล้วเนี่ยคนเขาซื่อสัตย์ต่อแบรนด์น่ะ ต่อพรรคเนี่ย มันยากที่จะให้เกิดการเปลี่ยนใจขึ้นมาได้
อาจารย์เป็นคนแรกๆที่พูดเรื่องนี้นะคะว่า เพื่อไทยยังขายได้คนยังจงรักภักดีคนยังซื่อสัตย์ต่อพรรคเพื่อไทยไม่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะมีคลิปอังเคิลหรือคุณทักษิณจะไปหาเสียงทำไมอาจารย์คิดอย่างนั้นฮะเหมือนคนมันผูกพันเคยเลือกเพื่อไทยมาหลายต่อหลายครั้งมา10 20 30 ปีก็จะเลือกเพื่อไทยต่อไปเหรอฮะ
คืออย่างนี้ผมสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็คือภาษาทางการเมืองภาษาทางรัฐศาสตร์เนี่ย ควรจะมีความซื่อสัตย์ต่อแบรนด์ ต่อพรรคการเมืองนึกออกไหม เหมือนริพับลิกันกับดิโมแครตเนี่ยไม่ว่าใครเป็นประธานาธิบดีเปลี่ยนผู้บริหารมากี่คนเขาก็ริพับลิกันหรือเป็นดิโมแครต ก็เช่นเดียวกัน นะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยถึงแม้จะตกต่ำยังไงเนี่ยคนที่มันยังติดต่อพรรคติดต่อแบรนด์ของคำว่าเพื่อไทยเนี่ยมันยังมีอยู่ แต่เพียงว่ามันจะเท่ากับจำนวนเดิมที่มีไหมก็คือ10 ล้านเสียงที่มีคนเลือกเมื่อ
ปี66อาจารย์แต่ทำไมทีประชาธิปัตย์อะฮะสาวกเขาก็ซื่อสัตย์จงรักภักดีกับประชาธิปัตย์ทำไมอยู่ๆก็หายต่อมไปเลยอะฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกนะ บอกนอกจากแบรนด์แล้วเนี่ย ตัวผู้นำของพรรคองค์ประกอบส่วนอื่นๆของพรรคก็มีถ้าเป็นอภิสิทธิ์เนี่ยโอเคถ้าเปลี่ยนเป็นคนที่ประชาชนเนี่ยเคยมีความรู้สึกนิยมชมชื่นเนี่ยมันก็โอเคมันพอมีแต่ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไง พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาติดตระกูลชินวัตรอยู่ ถ้าตราบใดตระกูลชินวัตรยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย บวกกับแบรนด์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย โอกาสที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคะแนนในการเลือกตั้งครั้งหน้าสูง คุณนุ่มไม่ต้องไปดูอะไรเลย ไปดูอีสานโพลล่าสุดเนี่ยไม่กี่วันมาเนี่ย ภูมิใจไทยแพ้นะ แพ้พรรคเพื่อไทยนะชนะอย่างเดียวก็คือนายกหนูเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ความนิยมของพรรคเนี่ยแพ้พรรคเพื่อไทยนะอยู่ในอันดับ3ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นผมก็ยังคิดนะว่าครั้งหน้าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งว่ามีการปรับปรุงกันจริงมีการยกเครื่องกันจริงมีความตั้งใจอย่างจริงจังกันเนี่ย จะทำยังไงกันเนี่ย ผมว่าโอกาสที่เพื่อไทยเนี่ย จะชนะภูมิใจไทยก็ยังมีแล้วก็คนไปคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยจะต่ำกว่า50จะต่ำกว่า100ไหมเนี่ย ผมก็พูดตรงๆว่าโอกาสต่ำกว่า100นี่ยากมากนะเพื่อไทยเนี่ยยากมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคือผมพอพูดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคนจะหาว่าผมชอบพรรคเพื่อไทยผมเองก็ไม่ได้ปลื้มนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณนุก็รู้ แต่เวลาเราพูดเรื่องการเมืองวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยเราไม่อยากเอาความเกลียดชังหรือความไม่ชอบของตัวเองเนี่ยเอามาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟัง มันก็จะได้ข้อมูลที่เฮ้ยเราอยากพูดอะไรให้คนมันเสียมันก็เสียไปถูกไหม แต่ที่ผมพูดอย่างเป็นกลางอะว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยยังเหนือภูมิใจไทย ส่วนไอ้สสที่ย้ายพรรคเนี่ย คุณนุอย่าคิดเข้าไปอยู่อีกพรรคหนึ่งหรือย้ายไปอยู่พรรคไหนก็ตามเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆด้วย ปัจจัยอื่นๆเช่นอะไรปัจจัยเรื่องกระสุนด้วยกระแสด้วย ทีนี้คำว่ากระแสเนี่ยคุณนุ คุณเห็นภูมิใจไทยตอนนี้มีกระแส นะเพราะเพิ่งเป็นรัฐบาลใหม่ๆเข้าใหม่ประมาณ ทีนี้อีกเดือน2เดือน3เดือน4เดือนจะมีกระแสหรือเปล่าอ่ะ เหตุเกิดวันที่10วันนี้ผมดูรายการตลอดเวลานะวันนี้ว่าทหารจะไปเคลียร์พื้นที่เมื่อไหร่ป่าไม้จะเข้าไปเคลียร์พื้นที่เมื่อไหร่ปรากฏไม่มีเลยนะวันนี้ มีแต่ทหารเข้าไปเก็บทุ่นระเบิด ถ้าคุณอนุทินเนี่ย ไม่สามารถที่แสดงความรักชาติ ให้คนเห็นได้มันก็จะทำให้ความผิดหวังของพี่น้องประชาชนแถบชายแดนเนี่ยมันก็ ลดน้อยลงไป นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไประยะยาวเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
คุณอนุทินอาจจะความนิยมอาจจะลดลงก็ได้
อาจารย์มองในมุมที่น่าสนใจมากนะคะอาจารย์เป็นคนต้นๆเลยที่บอกว่ายังไงพรรคเพื่อไทยก็ได้ไม่ต่ำกว่า100ขณะที่ผมคุยกับหลายๆคนก็บอกว่า50อาจารย์แทงสวนนะฮะข้อที่1อาจารย์บอกว่ากระแสของภูมิใจไทยตอนนี้ยังดีแต่เมื่อถึงวันเลือกตั้งวันยุบสภาอาจจะ4เดือนกระแสนั้นอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ก็ต้อง รอดูกันต่อไปอาจารย์ ฟันธงว่าเกิน100แน่นอนนะฮะแล้ว250 เป็นไปได้ไหมฮะ250เป็นไปได้ไหม
เดี๋ยว เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้150ก็เป็นไปไม่ได้แต่ไม่ต่ำกว่า100อ่ะ
น้อยกว่าเดิมแน่นอน
ระหว่าง100ถึง150อ่ะที่ผมพูดอย่างนี้ผมเอาจากข้อสันนิษฐานอะไรดีกว่า
ครับ
ผมเอาข้อสันนิษฐานเดิมจากเขามี10ล้านเสียง แล้วก็ภูมิใจไทยมี1ล้านเสียง10ล้านกับ1ล้านมันกี่เท่าอะล่ะ
10 เท่า
ถูกไหม10เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดเดี๋ยวเราไม่ได้พูดส่งเดชว่าเฮ้ยภูมิใจไทยกำลังขึ้นหม้อนะคนเนี่ยโหนิยมกันเยอะเยอะแยะ โอ้โหเรตติ้งอนุทินสูงมันไม่ใช่และผมไม่ได้มองดูระยะแค่ปี66นะ ผมมองตั้งแต่44มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆถูกปฏิวัติถูกรัฐประหารถูกเปลี่ยนแปลง ผู้นำถูกอะไรถูกไล่ถูกปลดออกจากตำแหน่งเยอะแยะมากมายมหาศาลเพื่อไทยไม่เคยต่ำกว่า100แม้แต่ครั้งเดียวและครั้งนี้จะมีเหตุผลอะไรล่ะที่จะบอกเพื่อไทยต่ำกว่า100คุณลองใช้ใจเนี่ยตึกตรองด้วยความเป็นธรรมและเป็นกลางนะ
ครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจารย์ เพราะว่าฟังจากคอมเมนต์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น IO หรือเปล่า แต่ผมไปดูหลายๆหลายๆเพจหลายๆช่องอะไรเงี้ยมันจะมีคนประมาณแบบว่ายังไงก็เพื่อไทยรักเพื่อไทยกาหมดทั้งบ้านไม่เปลี่ยนใจรักทักษิณเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น IO หรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่ก็แสดงว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะไปบั่นทอน FC ของพรรคเพื่อไทยแม้ว่าคุณทักษิณจะมีข่าวว่าโกงเอาผลประโยชน์ของชาติไปขายมีความชั่วต่างๆมากมายแต่คนเหล่านั้นก็ยังรักเขาเรียกว่ารักแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบตาบอดรักแบบว่าเมียที่รักผัวที่ตบตีกระทืบแล้วก็ยังรักอยู่อารมณ์ประมาณอย่างนี้ป่ะอาจารย์
พวกนี้จะติดอยู่กับปฏิวัติรัฐประหาร30 บาท กองทุนหมู่บ้านติดอยู่กับไอ้พวกนี้นึกออกไหมและสิ่งที่เราพูดกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราพูดผิดนะอย่างที่ผมพูดเนี่ย คุณนุ้ก็ดูสิเพื่อไทยแพ้กี่ครั้งในการเลือกตั้งแพ้ครั้งเดียวเองคราวนี้ถูกไหม
ใช่แพ้ก้าวไกลไปอือฮึ
แพ้ พรรคก้าวไกลไปอย่างอดีตมาเนี่ยถูกกระทืบถูกเหยียบถูก ทำอะไรจนกระทั่งจมดินไปไม่รู้กี่ครั้งทำไมกลับมาได้อ่ะและสมัยคุณปูโอ้โห ล่อไปเกือบครึ่งสภาถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้10
ถูก
ล้านเสียงเนี่ยผมว่าเขาอยู่นะแต่จะอยู่เท่าไหร่เท่านั้นเองคนที่จะช่วงชิงพรรคคะแนนเสียงพรรคเพื่อไทยได้เนี่ยมีพรรคเดียวนั้นคือพรรคประชาชนส่วนคะแนนเสียงเพื่อไทยเนี่ย
อืม
จะไปภูมิใจไทยเนี่ยยากมากแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นที่ผมพูดว่าเพื่อไทยจะได้เยอะเนี่ยจะได้คะแนน บัญชีรายชื่อเยอะ ส่วนคะแนนของสสเขตเนี่ย มันก็ต้องแล้วแต่ไอ้นั่นแล้วล่ะบ้านใหญ่ที่คุณจะแย่งชิงช่วงชิงคุณจะมีกระสุน แล้วก็บวกกระแสไปเนี่ยจะดึงตัวไว้ มากน้อยแค่ไหนเนี่ยคุณจะทำได้แค่ไหนล่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าคนที่รักเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ยังรักเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งตอนที่เขาพูดเรื่องยกเครื่องเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ยังพูดประโยคเดิมๆเหมือนกับกล่อมสาวกเดิมๆนะครับว่าเขาถูกรังแกเขาถูกรัฐประหารระบบราชการทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มที่เขาก็ยังพูดประโยคเดิมๆแล้วก็พูด30บาทนั่นก็คือเขาก็ยังทวนประโยคเดิมๆซ้ำกับเหมือนกับว่าเป็นการหลอกลวง FC ของเขาด้วยประโยคเดิมๆให้ไม่คลายเวทมนต์นะฮะใช่ไหมครับ
ใช้คำว่าถูกสะกดจิตดีกว่า
เออ <chuckles> ครับ
ถูกสะกดจิตคุณเห็นไหมที่หน้าเรือนจำคนเสื้อแดงไปทุกวันเปลี่ยนหน้ากันไปอุ๊งอิ๊งไปที่ไหนมีคนเสื้อแดงไปรับไปส่ง ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไอ้ความนิยมมันจะกลายเป็น DNA ของเพื่อไทยไปแล้วมันไม่ใช่เป็นแค่การนิยมต่อพรรคธรรมดาพวกนี้จะมี DNA เดียวกันกับ พรรคเพื่อไทยกับตระกูลชินวัตรไปแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนไอ้ความคิดอยู่ดีๆจะไปเลือกอนุทินเลยสายสีน้ำเงินเลยพรรคภูมิใจไทยเลยเนี่ย ผมว่าเป็นไปได้ยากมากเลยเป็นไปได้ยากมากเลย ภูมิใจไทยปาร์ตี้ลิสต์อาจจะดีขึ้นนะครับจะได้เสียงจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมไปสมทบแต่ก็คงยังไม่มากพอที่จะชนะพรรคเพื่อไทยได้ และยิ่งเรามองได้ยินข่าวของเรื่องคุณวราวุธเข้ามาคุณนุเข้าใจว่าการที่มีข่าวคุณวราวุธเข้ามาเนี่ยหมายคืออะไร หมายถึงอะไร
เออหมายถึงอะไรอาจารย์เออจู่ๆคนก็เซอร์ไพรส์มากว่าเหมือนคุณวราวุธศิลปอาชาเนี่ยจะยุบพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วก็มาร่วมกับเพื่อไทยมาเป็นแคนดิเดตอาจารย์วิเคราะห์ให้หน่อยสิครับ
คุณไปลองมองดูคุณทักษิณเมื่อปี 44 ดิ คุณทักษิณปี 44 ควบรวมพรรคกี่พรรคอ่ะ
อู้เยอะมาก
พรรคความหวังใหม่ พรรคความหวังใหม่เอ่ยพรรคโดนพรรคนี้เอ่ยผมจำได้พรรคเดียวคือพรรคความหวังใหม่ เพราะฉะนั้นการที่พูดคุณวราวุธขึ้นมาเนี่ย ก็คือเขาต้องการควบรวมพรรคเพื่อพรรค ชาติไทยพัฒนาเนี่ยมาเข้ากับพรรคเพื่อไทยเป็นวิธีการควบรวมพูดง่ายๆเขาไม่ได้เอาคุณวราวุธมาคนเดียวนะถ้าคุณวราวุธมาคนเดียวเขาไม่เอาหรอกเขาต้องการสสอีก10คนของพรรคชาติไทยพัฒนามาอยู่
อืม
ตอนนี้เป็นการต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงสสเพื่อให้มาอยู่ในสังกัดของตัวเอง ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะสสของเขาเนี่ย มีออกไปมีเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้พรรคชาติไทยพัฒนามา10คนเนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยนะ แล้วเผลอๆไปสายแถวนครปฐม
อืม
กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีสุพรรณบุรีสสพรรคเพื่อไทยไม่ค่อยมีแต่ได้ดึงพวกศิลปะอาชามาเนี่ยได้อีสานอีกนะได้อนุรักษ์มาอีกคนหนึ่งนะ
อืม
อนุรักษ์สสอนุรักษ์มาอีกคนเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยไม่เขาไม่ได้นิยมชมชื่นวราวุธอะไรหรอกคุณนุถามว่าวราวุธเด่นอะไรอ่ะเด่นตรงไหนอ่ะผมยังมองไม่เห็นเลย
เด่นภาษาอังกฤษ เด่น เด่นภาษาอังกฤษครับ
เด่นภาษาอังกฤษใช่ แล้วบทบาททางการเมืองเด่นไหมเคยมาคอมเมนต์พูดอะไรบ้างไหมให้มีความรู้สึกเป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์มีไหมล่ะ
มีสิครับคุณวราวุธเขาเคยพูดประโยคอมตะนะครับถ้านายรอดเราก็รอด
ตอนนี้ไง
ถ้าคุณทักษิณคุณยิ่งรอดเราก็รอดนี่ไงฮะประโยคอมตะ
ใช้ไม่ได้เลยประโยคนั้นแหละถึงทำให้เป็นรถไฟตกขบวนมาทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวราวุธเนี่ยไปอยู่กับเพื่อไทยโดยเอาพรรคพวกไปอีก10คนเนี่ย ผมว่าเป็นความคิดที่ผิดเลยนะ ถูกหลอกเลยนะ มันจะเสียความเป็นลูกของคุณบรรหารเอาว่างั้นเถอะพ่อมอบสมบัติให้ชิ้นหนึ่งคือพรรคการเมืองคือพรรคชาติไทยพัฒนาหรือพรรคเพื่อไทยเก่าเนี่ย ปรากฏว่าตัวเองมาเนี่ยไม่สามารถมาดูแลเหมือนคุณพ่อได้คุณพ่อเนี่ยดูแลอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นมันต้องมีความแตกต่างกันแล้วเราระหว่างคุณบรรหารกับคุณวราวุธว่าในการทำพรรคการเมืองจะแตกต่างกันยังไง ใจกว้างมากหรือใจแคบ หรือจะกินเพียงแค่นี้ต้องการให้เป็นพรรค10 คน15 คนเพื่อแค่ร่วมรัฐบาล คุณบรรหารไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคุณบรรหารท่านคิดเป็นนายกท่านคิดการใหญ่ คิดมาแก้ไขปัญหาของประเทศ ทำไมผมถึงรู้จักคุณบรรหารดี
อะ อะ
เพราะผมเป็นอาจารย์คุณบรรหารมา
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ผมสอนคุณบรรหารคุณนุรู้เปล่าเวลาผมไปสอนคุณบรรหารสอนท่านบรรหารเนี่ยท่านเอารถเบนซ์มารับผมที่คณะรัฐศาสตร์รามเลยนะไปสอนที่บ้าน สอนตัวตอนนั้นน่ะท่านพรรคการเมือง
อืม
คุณสมบัติไม่พอมาเรียนปริญญาตรีที่คณะรัฐศาสตร์รามคำแหงท่านเป็นคนตั้งใจเรียนขยันขันแข็งพูดจาการเมืองโอ้โห active มากมุ่งมั่นมากผมว่าคุณลูกเนี่ยไม่ได้ครึ่งของคุณพ่อหรอกเพราะฉะนั้นคุณวราวุธไม่ควรไปอย่างยิ่ง
เออ คุณบรรหารจบป.4 แล้วก็เรียนผมเข้าใจผมทราบมาว่าแกไปเรียนรามคำแหงอ๋อที่แท้เรียนกับอาจารย์นั่นเองมิน่าแกถึงเก่งแล้วก็ฉลาดด้วยอ้อคุณวราวุธสู้คุณบรรหารไม่ได้ฮะเพราะขนาดคุณกาญจนาพี่สาวบอกว่าให้ลาออกจากการร่วมรัฐบาลตอนที่คลิป
เรียก
Uncle หลุดอะก็ไม่เชื่อพี่สาวก็ยังอยู่วันนี้คุณวราวุธก็เลยแบบว่าภาพในสายตาของประชาชนทั่วไปเนี่ยมันก็ดูไม่ดีอะฮะไม่ดีรู้สึกว่าก่อเกี่ยวผลประโยชน์ตัวเองมากกว่าที่จะดูผลประโยชน์ของชาติ อันนี้พูดกันตามตรงคอมเมนต์กันตรงๆนะอาจารย์ อาจารย์กำลังจะบอกว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเล่นคนละเกมกับภูมิใจไทย ภูมิใจไทยเขาดูดบ้านใหญ่ แต่คุณทักษิณดูดทั้งพรรคทำตัวเหมือนเดิมเหมือนปี 2544
แล้วรอดูพรรคเล็กพรรคน้อยดิ เดี๋ยวคุณทักษิณก็ดูไปหมดอ่ะ
อืม
คอยดูก็แล้วกัน และตอนเนี้ยคือแทนที่เขาจะเอาทีละคนทีละคน เอาทั้งพรรคเลยมันง่ายดีมันจบเร็วดีเซ้งบริษัทเอาว่างั้นเถอะ
อืม อืม ก็ใช้วิธีโมเดลเดียวกับปี 2544 ไปดูความหวังใหม่มาถามอาจารย์นิดนึงแล้วสมมุติว่าถ้าคุณวราวุธเนี่ยย้ายเข้าไปยุบพรรคแล้วไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณวราวุธจะได้เป็นแคนดิเดตนายกตามที่เขาพูดกันไหมฮะ
คือโอกาส ได้เป็นแคนดิเดตเนี่ยมี แต่ไม่ได้เป็นเขาต้องเอาคนของเขาเป็นก่อนเลยมีตั้ง 2-3 คน คนที่ 1 คนที่ 2ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณวราวุธอาจจะเป็นแคนดิเดตแต่ไม่ได้เป็นนายกหรอกยาก ก็ต้องคิดว่า
อืม
พรรคเพื่อไทยสมบัติของตระกูลชินเขา ศิลปะอาชาก็พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติไทยเดิมนั่นแหละอันนี้ก็คือของตระกูลเขา ก็อยู่ดีคุณเอาคนตระกูลอื่นมาครองเมืองมากินเมืองมานั่งเป็นเจ้าเมืองได้ยังไงเล่ามันเป็นไปไม่ได้เลยแต่ทีนี้คุณวราวุธจะเหิมเกริมมากคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษห่อเหินเดินอากาศได้เวลาสัมภาษณ์เนี่ย นักการเมืองก็ชอบพูดอย่างนี้เวลานี้ปัจจุบันนี้ยังอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ไปไหนเขาก็พูดถูกอ่ะตอนนี้มันอยู่ตรงนี้มันยังไปไหนไม่ได้เพราะยังไม่หมดสมัยมันยังอยู่ในสมัยของการเป็นสสในสมัยนี้อยู่ แต่พอมีการยุบสภาเมื่อไหร่มีอะไรเมื่อไหร่เนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ทันทีทันควันเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์สิ่งที่มันจะสร้างความประหลาดใจเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต และฟังเสียงเพื่อไทยเนี่ยไม่มีใครยืนยันอย่างเสียงแข็งเลยนะว่า โอกาสที่ให้วราวุธมาอยู่ที่พรรคเนี่ยไม่มีเลยไม่ว่าสมศักดิ์ก็ดีคนโน้นคนนี้ซึ่งผมฟังดูแต่จำไม่ได้ว่าใครเนี่ยก็มองดูว่าไม่ได้มองดูว่าจะไม่ต้องการวราวุธมาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไป
อาจารย์คิดว่าวราวุธเขาจะไปหรือเขาไม่ไปฮะ
อ้าวผมเป็นวราวุธผมก็ไม่ไปอยู่แล้วคุณจะเป็นราชสีห์หางหมาหรือจะเป็นหัวสุนัขอ่ะ คุณจะคิดยังไงคุณจะคิดคือคุณพ่อบรรหารมา
อ่ะ
และคนสุพรรณบุรีเขาไม่เคยเลือกเพื่อไทยเขาไม่เคยเลือกเพื่อไทยมาเลยแล้วก็อยู่ดีๆคุณย้ายไปสังกัดพรรคที่อะไรซึ่งไม่เคยได้รับเลือกตั้งในพื้นที่ภาคกลางเลยเงี้ยมันจะเป็นไปได้ไหมแต่ทีนี้คนเนี่ยบางครั้งมันก็หลงตัวเองนะหลงความอะไรเยินยอสรรเสริญน่ะ และผลสุดท้ายก็เล่นการเมืองแบบง่ายๆไม่ต้องเสียเงินและได้เงินอีกนะใช่ไหมแทนที่จะต้องไปเสียค่าดูแลพรรคค่าเงินเดือนลูกจ้างพนักงานค่าประชุมค่าโน่นค่านี่ มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่เสียอะไรไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรการเลือกตั้งงบสสคนละ2
อืม
ล้าน ทางพรรคเพื่อไทยอาจจะออกให้ทุกคนก็ได้
อืม
ผมใช้คำว่าอาจจะนะ และตรงนั้นหมายความว่าไงคุณวราวุธก็ไม่ต้องควักกระเป๋าไม่ใช่การที่คุณวราวุธได้เป็นรัฐมนตรีทุกสมัยเพราะเป็นคนควักกระเป๋าเอง
อ๋อ
สู้ไปเล่นตรงนั้นเนี่ยก็คือได้เป็นสสแล้วได้เป็นรัฐมนตรีโดยไม่ต้องควักกระเป๋าและตรงนั้นเนี่ย มีโอกาส เป็น รัฐมนตรีก็มีโอกาสเป็นไปได้ก็ได้เป็นรัฐมนตรีซึ่งอาจจะไม่ต้องอยู่ในแคนดิเดตนายกก็ได้แต่เป็นรัฐมนตรีก็โอเคแล้วล่ะ
อ่ะ อาจารย์คิดว่าคุณกาญจนาศิลปอาชาเนี่ยพี่สาวเขาจะเห็นด้วยไหมฮะ
ฟังแล้วเปิดไฟเขียวผมว่ายอมนะเพราะว่าฟังจากตอนที่ให้ถอนตัวออกจากพรรคเพื่อไทยอ่ะไอ้ช่วงที่เกิดจดหมายจากอังเคิลหลุดเนี่ย หนูนาหรือคุณกาญจนาพูดตรงๆเลยนะให้ถอนตัว แต่คุณวราวุธไม่เชื่อ
ใช่
แต่ครั้งเนี้ยคุณกาญจนาไม่ได้พูดตรงๆนะพูดว่าเป็นการตัดสินใจของคุณวราวุธเองนู่นนี่นั่นถ้า
ใช่
คุณกาญจนาเนี่ย เห็นว่าไม่สมควรท่านพูดแล้ว ท่านเป็นพูดตรงๆท่านเป็นคนพูดตรงๆท่านพูดไปแล้วเพราะว่า
อืม
คราวที่แล้วท่านก็พูดมาทีแล้วเรื่องการที่ไม่ถอนตัวออกจากพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ทำไมไม่พูดล่ะและครั้งนี้เรื่องเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าครั้งที่แล้วด้วยซ้ำไป พรรคชาติไทยเป็นสมบัติของคุณพ่อบรรหารนะแล้วคุณจะทิ้งสมบัติของคุณพ่อบรรหารแล้ว
อืม
คุณพ่อจะนอนตาหลับเหรอลูกเอา
อืม
ไอ้สิ่งที่คุณพ่อรักเนี่ย ไอ้ยุบรวมกับพรรคอื่น
ครับ แสดงว่าคุณกาญจนาไม่ได้พูดประโยคนี้ก็แสดงว่าคุณกาญจนาไฟเขียวอ่ะอาจารย์วิเคราะห์อย่างนี้อ่ะครับทีนี้
ผมวิเคราะห์อย่างนี้
ครับทีนี้อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดคุณวราวุธไปเนี่ยก็จะไปเป็นแคนดิเดตคนที่3อารมณ์ก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับคุณชัยเกษมใช่ไหมฮะเป็นแคนดิเดตแต่ไม่มีโอกาสได้เป็นนายกถูกหลอกให้เอาชื่อไปแขวนไว้เฉย
แล้วผมถามคุณนุ พรรคเพื่อไทยเนี่ย ต้องการตัวคุณวราวุธหรือต้องการสส10 คนผมถามคุณเนี่ย
ๆต้องการสส10คนครับ
ถูกไหม คุณพูดตรงเป๊ะเลย วราวุธเนี่ยถ้าเด่นถึงขนาดที่คุณต้องดึงตัวมาเนี่ยโอ้โห แมนยูต้องดึงตัวมาจากบาร์เซโลนาอย่างเงี้ยโอ้โห มันต้องร่างทองจริงๆถูกไหม
ถูก
ถ้าคุณวราวุธร่างทองเนี่ย ผมถามว่าพรรคชาติไทยพัฒนาถึงเป็นพรรคไม่ใช่พรรคประจำถิ่นนะ เป็นพรรคประจำจังหวัดคือพรรคประจำจังหวัดสุพรรณบุรีพรรคเดียวเท่านั้นเองถ้าไม่ได้จากนครปฐมไม่ได้จากคุณอนุรักษ์จุรีมาศอ่ะ จะเหลืออะไรล่ะ มีสองที่นะนครปฐมกับร้อยเอ็ดมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วผมถามว่าจะเหลืออะไรเพราะฉะนั้นจริงๆพรรคชาติไทยพัฒนานี่คือพรรคประจำจังหวัดไม่ใช่พรรคประจำถิ่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณวราวุธเจ๋งจริงๆร่างทองจริงๆเนี่ยโอ้ยชาติไทยพัฒนาไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก
อ่าครับ เออใช่เพราะว่านับวันพรรคชาติไทยพัฒนาจะเล็กลงเล็กลงฮะเหมือนย่อส่วนลงทุกวันนะฮะแต่ก่อนเคยใหญ่เออก็ก่อนหน้านี้ก็น่าจะได้มากกว่า10นะฮะในปี62ถ้าจำไม่ผิดนะฮะนับวันยิ่งเล็กลงอาจจะถูกก็ได้นะอาจารย์ที่เขาจะไปยุบลงเพราะว่าเขาก็คงมองแล้วอาจจะสู้ยากสู้ลำบาก
ต้องควักกระเป๋าตัวเองในการใช้จ่ายการเลือกตั้งเนี่ย ผมว่ามันก็หนักข้ออยู่นะในการเลือกตั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้ง และโดยเฉพาะจากตระกูลสะสมทรัพย์เนี่ย ผมว่าเขาก็ไปอยู่ที่ไหนก็ได้นึกออกไหม ไม่ต้องมาอยู่กับพรรคชาติไทยพัฒนา จะไปอยู่เพื่อไทยจะไปอยู่ภูมิใจไทยที่ไหนก็อ้าแขนรับทั้งนั้นแหละ เนี่ยไอ้การที่เขามาอยู่ตรงเนี้ยตรงพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะคิดว่าตรงนี้มาแข่งขันแคนดิเดตในการที่จะเป็นรัฐมนตรีง่ายกว่ามั้งก็เลยจะอยู่ตรงนี้แต่ปรากฏว่าคุณวราวุธคุณท็อปเนี่ยก็จองอยู่คนเดียวตำแหน่งรัฐมนตรีส่วนคนอื่นๆเนี่ย นะครับก็ไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเลยและไอ้การที่คุณวราวุธจะไปพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีอีกอันหนึ่งนะ มีประเด็นหนึ่งนะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าสสที่สังกัดอยู่ในพรรคชาติไทยพัฒนาปัจจุบันเนี่ย ตระกูลสะสมทรัพย์เนี่ยจะถอนตัวออกจากพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วก็ได้ ถ้าถอนตัวจากชาติไทยพัฒนาแล้วเมื่อไหร่เนี่ย
เออที่
คุณหมดเลยนะเหลือแต่ตัวคนเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีแว่วๆมาแล้วก็ได้
เออแว่วๆแล้วอาจารย์ว่าจะเหลือแค่5คนเองนะ5คนเนี่ยคุณวราวุธจะเหลือแค่สส4คนจะไปอยู่เพื่อไทยแล้วก็อีก5คนเนี่ยจะไปอยู่ภูมิใจไทยนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งคงต้องยุบพรรคแล้วอะฮะถ้าไม่ยุบพรรคก็เหลือน้อยลงอะฮะอาจจะอย่างนั้นก็ได้อาจารย์หรือไม่ก็อาจจะเจออีกอันหนึ่งก็ได้คือคุณทักษิณอาจจะ ตีอะฮะว่ายุบพรรคไปรวมเหอะแต่ถ้าไม่ยุบพรรคเนี่ยคุณทักษิณอาจจะดูดคนในพรรคแล้วก็เหลือคุณวราวุธคนเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องเข้ามาอาจารย์คำถามสุดท้ายอาจารย์คิดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเพื่อไทยกับภูมิใจไทยใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากัน
เพื่อไทยแน่นอนฟันธงและขอย้อนกลับไปเรื่องคุณวราวุธอีกนิดนึงพวกที่อยู่กับคุณวราวุธปัจจุบันเนี่ย เขาแค่อาศัยอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะ จนกว่าที่อื่นเนี่ยเขามีที่อยู่ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานะภาพของคุณวราวุธในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย มันไม่ ได้มั่นคงอะไรมากมายนะหรอกเพราะฉะนั้นโอกาสที่ เหลือตัวเดียวคนเดียวเนี่ยมีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสความจำเป็นที่ก็จะต้องย้ายพรรคเนี่ยก็มีสูง
อันนี้ก็ต้อง เข้าใจคุณวราวุธอาจจะต้องทิ้งพ่อมรดกพ่อไปอยู่กับเพื่อไทยวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับอาจารย์ฟันธงนะครับว่าเพื่อ มากกว่า100ที่นั่งและเพื่อไทยได้สสมากกว่าภูมิใจไทย
คุณนุอย่าลืมนะ ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยสมการการเมืองเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่หมดเลยอย่าคิดว่าสีส้มจะจับน้ำเงิน น้ำเงินไม่จับกับแดงส้มไม่จับกับแดงคุณคอยดูแล้วกัน ครั้งหน้าเนี่ยเมื่อมีการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยสมการการเมืองจะเปลี่ยน
หรือว่าแดงอาจจะกลับมาจับกับน้ำเงินใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับรองศาสตราจารย์พรชัยเทพยาขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็หลังการเลือกตั้งนะครับทุกอย่างก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับสีไหนก็อาจจะจับกับสีไหนก็ได้นะครับก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแต่ทุกสีไม่ว่าจะจับเป็นยังไงเนี่ยก็สิ่งเดียวที่ต้องขอคือขอโควต้ารัฐมนตรีคนนอกนะครับขอสักครึ่งหนึ่งของครม.แต่จะเป็นไปได้ไหมคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าสสแต่ละบ้านแต่ละมุ้งเขาก็ต้องการตำแหน่งรัฐมนตรีอะครับเขา อยากได้เก้าอี้รัฐมนตรีเขาไม่ได้อยากเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองอะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @tv999